ก็สวัสดีครับผม Allaround นะครับ วันนี้นะครับก็ได้มีเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะครับสำหรับวันจันทร์นี้นะครับ ซึ่งวันจันทร์นี้นะครับเป็นแพ็คนี้เลยทุกคน นี่ ตุรามคาซึยะและก็เอ็ดมิลสันนะครับก็ขอบอกเลยนะว่าเป็นแพ็คที่น่าสนใจมากๆนะครับสำหรับใครที่ขาดกองหลังนะครับหรือว่าพลาดแพ็คของเนต้าไปนะครับโอเคก็เข้าเรื่องกันเลยนะครับ วันนี้นะผมก็จะมาบอกนะครับว่าตุรามร่างยูเวนตุสเนี่ยกับตุรามร่างบาซ่านะครับที่กำลังจะมาเนี่ยร่างไหนเก่งกว่ากัน ก็คลิปนี้นะครับผมขอบอกก่อนนะว่า ผมได้ทำการอัดวันอาทิตย์นะครับ ซึ่งพรุ่งนี้นะถึงแพ็คนี้จะออกมา โดยการที่ผมจะเอามาเปรียบเทียบเนี่ยก็จะเปรียบเทียบจากค่าพลังล้วนๆนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าในความคิดของผมเนี่ยคิดว่าตุรามร่างไหนจะเก่งกว่ากันนะครับ ก็ไปดูกันได้เลยครับ หากใครสนใจเติมเกมต้อง Luckin Coins เติมได้ทั้งระบบ iOS และ Android จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เปิดร้านบริการ 24 ชั่วโมง ประหยัดปลอดภัยเติมไวต้อง Luckin Coins ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ โอเคครับ อย่างแรกนะครับผมก็จะมาพูดถึงเกณฑ์การวัดก่อนนะครับ อย่างแรกเนาะค่า Defensive 4 ช่องนะครับ Defensive Engagement Defensive Awareness หรือว่า Tackling Aggression นะครับ ผมก็จะนำมาวัดด้วยนะครับ อย่างแรก อย่างที่2นะครับก็ปฏิเสธไม่ได้เลยในเรื่องของความเร็วเนี่ยกองหลังใน patch นี้หรือว่ายุคสมัยนี้นะครับ ก็ต้องมีพอสมควรนะครับ อย่างที่3นะครับก็คือในเรื่องของ heading หรือว่าการโหม่งนะครับไม่ว่าจะเป็นการโหม่งเข้าทำประตู แต่ว่าที่เน้นๆก็คือการโหม่งสกัดบอลนะครับ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่กองหลังควรมีนะครับ ก็คือ 3 อย่างเนาะที่ผมจะทำการวัดระหว่างลิเลียตุรามร่างยูเวนตุสกับลิเลียตุรามร่างบาซ่านะครับว่าร่างไหนจะดีกว่ากันหรือว่าเก่งกว่ากันนะครับโอเคครับ อย่างแรกก็ผมจะเปิดผังที่ผมทำเอาไว้นะครับ ก็คือผังของค่าพลังนะครับ ก็มาดูกันเลยเรื่องของ Defensive 4 ช่องนะครับ Defensive Awareness Defensive Engagement แล้วก็ Tackling ก็ Aggression นะครับ ก็ถ้าดูจากตรงนี้สันนิษฐานได้เลยว่าตูรามค่อนข้างที่จะทำได้ดีกว่าพอสมควรนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ผมขอให้ทุกคน question mark เอาไว้ก็คือลิเลียตูรามร่างบาซ่าเนี่ยเป็นลิเลียตูรามร่าง Destroyer นะครับซึ่งลิเลียตูรามร่างยูเวนตุสเนี่ยก็เป็นร่างของ Defensive Fullback นะครับ ก็พอสไตล์ต่างกันเนี่ยก็ขอบอกเลยว่าอาจจะเปรียบเทียบได้ยากนะครับ ผมจึงทำการอัพลิเลียตูรามร่าง RB เนี่ยให้เป็น CB นะครับ จึงได้ค่าพลังประมาณนี้เนาะ ซึ่งพอมองแล้วเนี่ยก็ผมขอยกให้ลิเลียตูรามร่างบาซ่าเนี่ยจะค่อนข้างดูดีกว่านะครับ ด้วย Defensive Awareness ที่ดีกว่า 6 นะครับ แล้วก็ Defensive Engagement ที่ดีกว่า 2 ก็พูดง่ายๆก็คือดีกว่าทุกอย่างนะครับลิเลียตูรามร่างยูเวนตุสเนี่ยผมอัพเป็นสายไส้ในนะครับ อัพเป็นสายเซนเตอร์เนาะที่ทุกคนชอบเล่นกันก็คือ 108 นะทุกคน ก็ดูจาก Defensive 4 ช่องเนี่ยก็มองได้เลยว่าลิเลียตูรามร่างบาซ่าเนี่ยดีกว่าแน่นอนนะครับ แล้วก็จากประสบการณ์ตรงเนี่ยผมก็คิดว่า น่าจะดีกว่าด้วยแหละ เพราะว่าหนึ่งเลยก็คือ AI ค่อนข้างที่จะฉลาดกว่า เพราะว่าเป็น AI ที่ตรงสายนะครับ Destroyer เนาะพอเป็นลิเลียตุรามร่างยูเวนตุสเนี่ยบางครั้งบางจังหวะเนี่ยเราต้องบังคับเองนะครับ AI ของเขานะครับมันไม่ตรงสายเนาะบางจังหวะอาจจะมีลูกเหวอลูกอะไรบ้าง แต่ถามว่าเก่งไหมก็ขอบอกเลยว่าเก่งมากๆนะครับสำหรับลิเลียตุรามร่างยูเวนตุสเนาะแต่ถ้ามองจากค่าพลังแล้วเนี่ยผมมองว่าลิเลียตุรามร่างบาซ่าน่าจะเก่งกว่านะครับ ข้อแรกก็ขอให้ลิเลียตุรามร่างบาซ่าเนี่ยชนะไปนะครับ ส่วนอย่างที่2นี่ครับก็อย่างที่ผมเกริ่นไปข้างต้นนั่นแหละก็คือในเรื่องของ speed นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ speed ปลายหรือว่า speed ต้นเนี่ยก็ขอยกให้เป็นลิเลียตุรามร่างยูเวนตุสนะครับที่ดีกว่าเนาะ เพราะว่าด้วยความที่เจ้าตัวเนี่ยเป็นแบ็กมาอยู่แล้วนะครับพอ อัพ speed ถึงว่าจะอัพเป็นสายเซนเตอร์เนี่ย speed ที่เจ้าตัวมีอยู่ข้างต้นเนี่ยก็ดีกว่าเห็นนะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าลิเลียตุรามร่างบาซ่าเนี่ยจะไม่มี speed เนาะเขาก็มีถึง 90 และก็ 86 ถ้าเทียบในตำแหน่ง destroyer ด้วยกันเนี่ยก็ถือว่ามี speed ระดับที่ว่าเร็วมากๆเลยนะครับก็ขอให้พอๆกันนะแต่ถ้าให้เอกฉันท์เลยก็คือลิเลียตุรามร่างยูเวนตุสนะครับที่มีความเร็วมากกว่านะครับประมาณนี้เนาะ โอเคครับก็อย่างที่3นะครับก็คือในเรื่องของ heading หรือว่าการโหม่งนั่นเองถ้ามองจากตรงนี้ก็รู้ได้เลยแหละครับว่าลิเลียตุรามร่างยูเวนตุสเนี่ยค่อนข้างที่จะกินขาดเนาะ มี heading มากกว่าถึง 11 แล้วก็มีจัมป์มากกว่าถึง 5 นะครับก็มองได้เลยว่าลิเลียตุรามร่างยูเวนตุสกินขาดแต่ลิเลียตุรามร่างบาซ่าเนี่ยเขามี Aerial Force นะครับซึ่งมันจะส่งเสริมให้การโหม่งสกัดบอลหรือว่าการโหม่งบอลเนี่ยดีมากยิ่งขึ้นนะครับผมก็ขอให้ยกให้แบบพอๆกันนะแต่ถ้ามองถึงเรื่อง skill พิเศษเนี่ยผมให้ลิเลียตุรามร่างบาซ่าน่าจะดีกว่านะครับสำหรับการโหม่งเนาะ ก็สรุปง่ายๆเลยก็ผมคิดว่านะจากความคิดผมเลยถ้าใครคิดไม่เห็นต่างจากผมเนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาได้จากความคิดผมเนี่ยถ้ามีลิเลียตุรามร่างยูเวนตุสอยู่แล้วเนี่ยผมคิดว่าอาจจะมองข้ามลิเลียตุรามร่างบาซ่าไปได้นะครับ อย่างแรกที่ผมมองเลยก็คือความครบเครื่องเนาะของลิเลียตุรามร่างยูเวนตุสเนี่ยก็คือเขาจะเล่นได้ทั้งแบ็คขวาและก็เซนเตอร์นะครับซึ่งถ้ามองในค่าพลังเนี่ยเซนเตอร์ก็ ไม่ได้แย่กว่าลิเลียตุรามร่างบาซ่าเลยเนาะ ผมจึงมองว่าถ้าใครอาจอยากจะ save ทองหรือว่าอยากจะ save ตังเนี่ยก็แนะนำว่าลองใช้ลิเลียตุรามร่างยูเวนตุสไปก่อนนะครับ ส่วนถ้าใครไม่มีลิเลียตุรามร่างยูเวนตุสเลยหรือว่าไม่มี destroyer เก่งๆถ้าให้แนะนำ destroyer เก่งๆเนี่ยก็น่าจะแพ็คล่าสุดนี่แหละที่เป็นเนต้าเนาะ เนต้าร่างเอซีมิลานหรือว่าเป็นมากันเยสร่างโชไทม์ผมก็คิดว่าน่าจะพอๆกันแต่ถ้าใครไม่มีเซนเตอร์ destroyer เก่งๆเลยลิเลียตุรามนี่แหละครับที่เป็นเซนเตอร์ที่เก่ง มากๆเลยนะ มองจากค่าพลังก็คือนอกจากค่า defensive acumen หรือว่าค่าพลังเกมรับ4ช่องเนี่ยจะดีแล้ว ยังมีเรื่องของ speed ปลายและ speed ต้นที่ดีมากด้วยนะครับ ผมก็คิดว่าถ้าใครขาดกองหลังจริงๆเนี่ย อย่ามองข้ามเลยนะครับสำหรับลิเลียตูรามอ่ะโอ้โหผมว่าน่าจะเป็นตัว bug อีกหนึ่งตัวเลยทีเดียวเนาะถ้าใครไม่มีลิเลียตูรามร่างยูเวนตุสเนี่ยไม่ควรพลาดเป็นอันขาดเลยเนาะ ส่วนตัวผมเนี่ยผมก็หลายๆคนก็รู้เลยครับว่าผมเนี่ยเจ๊งไม่ใช่เจ๊งดิ ผมก็เกือบเหมากับแพ็คเอซีมิลานเนต้าไปเนาะก็อาจจะ มองข้ามลิเลียตูรามร่างนี้ไปนะครับเพราะว่าผมก็มีลิเลียตูรามร่างเก่าอยู่แล้วเนาะ ผนวกกับที่ผมมี destroyer อย่างเนต้าอยู่แล้วนะผมก็อาจจะมองข้ามนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการสรุปของผมเนาะว่าร่างไหนดีกว่ากันก็ขอเน้นย้ำนะครับว่านี้สรุปจากค่าพลังเนาะเพราะว่าวันนี้มันยังไม่ออกมาให้ผมกดเนาะมันจะมาพรุ่งนี้เพราะฉะนั้นถ้าใครคิดว่าชอบหรือว่าอยากได้จริงๆเนี่ยผมก็ไม่ห้ามเลยเนาะว่าอยากจะได้ก็เอาเลยทุกคนเพราะว่าหลายๆคนก็อาจจะเป็นแฟนบาร์ซ่าอยู่แล้วเนาะแล้วก็มองจากตัวการ์ดเนี่ยมันก็ค่อนข้างสวยด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ไม่ได้ห้ามถ้าใครอยากได้ก็เอาเลยแต่ถ้ามองถึงความคุ้มค่าสายแบบสายเก็บทองไว้เอาตัว meta จริงๆเนี่ยผมก็นั่นแหละครับตามที่ผมแนะนำเลยยูเวนตุสถ้าสมมติว่ามีลิเลียตุรามร่างยูเวนตุสเนี่ยก็สามารถมองข้ามได้แต่ถ้าใครไม่มีลิเลียตุรามร่างไหนเลยเนี่ยผมว่าลิเลียตุรามร่างนี้ก็เป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยเนาะแล้วผมมองเลยว่าอาจจะเป็นตัว bug อีกตัวหนึ่งก็เลยนะครับสำหรับ patch นี้เนาะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เนาะถ้าใครชอบใจยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ผมด้วย Allaround สำหรับนี้ผมไปเลยครับ เดี๋ยวลืมบอกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าใคร อยากจะรู้วิธีการอัพทั้งตุลามร่างบาซ่าแล้วก็ตุลามร่างยูเวนตุสนะครับเดี๋ยวผมจะลงไว้ที่ช่องของผมนี่แหละในโพสต์ทุกคนก็สามารถไปดูกันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับบ๊ายบาย